สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อากาศเริ่มร้อน สวนน้อยของเราก็ เริ่มแออัดแล้วค่ะ มาชมกันเลยนะคะ ดอกทิวลิป ก็เริ่มร่วง โรยไปตามกาลเวลา ดอกลิลลี่ ต้นลิลลี่นะคะ นี่ต้นลิลลี่ ก็เริ่มงาม นี่ค่ะ ต่างคนต่างงามก็เบียดกันแล้วค่ะ แต่อันนี้ค่ะเพื่อนๆไม่รู้จักชื่อ แต่ดอกมันสวยนะคะ เริ่มใกล้จะมีดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะจะให้ชมว่า สตรอเบอรี่ ออกดอก กระเทียมป่าเห็นไหมคะ อยู่ในกระถางก็สวยได้ ดอกกุหลาบก็เริ่มตูมๆแล้ว ดอกไม้ที่ซื้อมาวันนั้นนะคะ ใส่กระถางแล้วนี่ ที่เพิ่มเติมมาก็คืออันนี้ ที่นี่เขาจะเรียกเพตาลี่นะคะ ภาษาทางอันนั้นเขาเรียกอะไร พาสลีย์ เอา นี่แหละ ก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ อันนี้ก็งามวันงามคืน รอที่จะยำปลากระป๋อง ต้นนี้ต้นกุหลาบ แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวงามเลย อันนี้ ขึ้นช่ายกับหอมก็แข่งกันงามเลย อันนี้ที่ว่าหอม หอมป่านะคะ ก็เหมือนกับหอก ที่นี่เขาจะเรียกชนิดเรา นี่มันแก่แล้วค่ะ กินไม่ทันก็เลยจะออกดอก สลัด นี่ค่ะ ดอกไม้ที่ปลูกวันนั้น กำลังบานแข่งกัน ย้อนแสงหน่อยนะคะ เพราะดวงอาทิตย์ส่องมาทางนั้นพอดี อันนู้นกระถางแดงนั่นจะดอกสีม่วงค่ะ จะพาเพื่อนๆมาตัดนี่นี่ค่ะ กุ้ยช่าย พอปล่อยไว้มันก็จะ ออกดอกแล้วค่ะ มันแก่แล้ว ก็จะตัดไว้ไว้ผัดหมี่เนาะ มาช่วยกันตัดเร็ว นี่ค่ะ ได้กำหนึ่งพอดี ต้นในกุ้ยช่ายนี่ก็จะมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ แต่ว่ากลิ่นมันจะแรงนิดหนึ่งนะคะ ไม่นิดละเนาะ กลิ่นมันจะแรง แต่ว่ามีประโยชน์ ลดความดัน แก้ท้องผูก แล้วก็เพิ่มน้ำนมให้กับสตรีมีครรภ์ ผู้หญิงคลอดลูกนะคะ ก็จะเพิ่มน้ำนมได้ ประโยชน์เยอะนะคะ กุ้ยช่ายเนี่ย ก็เลยมาตัด เดี๋ยวมันออกดอก มันแก่แล้วมันออกดอก เราก็จะทิ้งไปเปล่าๆนะคะ เอามากินซะ มันก็จะเหลือแต่ตอมันนะคะนี่ เหลือตอมัน แล้วก็หอม หอมหน่อยก็มีผักชีนิดหน่อยนะคะ หอมก็ยังงามเหมือนเดิม เพื่อนๆเป็นเหมือนเราไหมคะ บางทีปลูกแล้วมันงามมันก็ ใจหนึ่งก็อยากกิน ใจหนึ่งก็ไม่อยากกิน เสียดายมัน อยากจะชมความงามมันนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ